ครับในยุคเปลี่ยนแปลงการปกครองของไทยเราจาก ระบบกษัตริย์หรือว่าระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบบ ก็เรียกว่า ระบบประชาธิปไตยกันนะ ผมดูประวัติแล้วสมัยนั้นยุคนั้นเป็นยุคที่ พระมหากษัตริย์เราและ พระบรมวงศานุวงศ์แล้วก็ พวกเราราชนิกูลนี่อยู่กันอย่าง สาหัสสากรรจ์นะผมว่ามีการอพยพ มีการหนีไปอยู่ต่างประเทศกันเยอะเลยครับ แล้วก็ มีความวุ่นวายมากครับ ในบ้านเมืองเราแล้วก็ นำมาซึ่งรัฐบาลที่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นรัฐบาลของ ก็คือรัฐบาลที่มาจากของท่านปรีดีนะที่เขาตั้งกันมาผมก็ไม่มีรายละเอียดบ้างแต่ผมจะว่าพูดถึงว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครองนี่ไม่ได้นำมาซึ่งความเจริญของบ้านเมืองเราเลยนะผมว่าดูแล้ว มีแต่ความวุ่นวายนะ เพราะว่าพอตั้งได้สักพักก็มีการปฏิวัติการยึดการรัฐประหารต่อเนื่องกันมาตลอด ซึ่งผมว่า ก็ไม่ได้ดีก็ไม่ได้หมายถึงว่าก็ไม่ได้ดีไปกว่า ระบบที่พระมหากษัตริย์ท่านปกครองกันมาแต่เดิมนะ ผมก็เลยมองว่า จริงๆแล้วระบบที่เขาเรียกว่าประชาธิปไตยนี่ มันก็คือระบบทุนเนี่ยนะระบบทุนนิยมมากกว่านะ โดยมี ที่มีกลุ่มทุนที่ว่าจัดตั้งกันแล้วก็มาเป็นนักเลือกตั้งแล้วก็ มาร่างกฎหมายเพื่อดูแล บ้านเมืองนะแล้วก็ดูแลประโยชน์ของตัวเองด้วยเป็นหลัก ก็น่าเป็นห่วงนะผมว่าดูแล้วตอนนี้ผมว่า สังคมไทยเหมือนกับว่าโดนกดลงมาให้ต่ำลงอ่ะโดยผมว่าคนไทยเรา มีความเป็นอยู่ที่ไม่ดีขึ้นนะ ไม่ได้ดีขึ้นจากผมว่ายุคก่อนเลยนะผมดูแล้ว ผมว่าตอนนี้ ยังไงอ่ะ ดูแล้วก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะ ถ้าเปรียบเทียบกับสมัยที่พระมหากษัตริย์ปกครองผมว่าก็ยังมีข้อดีและข้อเด่นข้อด้อยที่แตกต่างกันไปนะ ครับเอามาบ่นมาให้ฟังนะ โอเคครับ